อืม ผมไล่ต่อนะ เอ้ย <laughs> ปลายมีดพอดี เฮ้ย เอา ชัดมาก เอาตรงนี้ชัดมากผมได้ยิน อ๋อวันนี้เจอจุติร้อยด้วยอันนี้ต้องบอกว่าผมเล่นลินครั้งแรกนะไม่ใช่ครั้งแรกน่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยผมก็ จัด add-on พวก perk อะไรก็ไม่เป็นหรอกผมก็จัดประมาณนี้แล้วกันแต่จริง perk นี่ผมน่าเอาออก ผมน่าจะใส่ไปผิดอ่ะมันน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรผมมากมากเท่าไหร่ ผมว่า perk อื่นไปดีกว่า แล้วจะเอา perk อะไรไปดี นั่นน่ะสิ อันนี้ไหมพังโทเทมแล้วติดปากกำบัง ก็ไม่รู้จะได้ใช้ไหมเอาอาจจะ ไม่ทัน ก็อย่างนี้ผมว่าไอ้ The Spirit มันมันโหดนะ ผมว่าคือถ้าถ้าฟังเสียงเป็นอะไรเป็นคือมัน คือมันแทบจะการันตีล้มเลยอะถ้าแบบว่า คุณตีรอบแรกได้อะ บักแดก จริงนะผมว่ามันแทบจะการันตีว่าล้มแบบว่า แทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะถ้าสมมติเราตีเปิดแผลเขาได้อะแล้ว เราให้เขาร้องอะแล้วเราตามเสียงอะ อืม ผมไล่ต่อนะ เอ้ย <laughs> ปลายมีดพอดีแต่เสียงเขาดังมากเลยผมนึกว่าเขาอยู่ใกล้ๆนะเมื่อกี้ เอาอะไรเมื่อกี้ปลายมีดพอดีเปิดมาได้คนหนึ่งแบบฟรีๆถือว่าดีมากแต่เขาเกิดใกล้ผมมากนะเมื่อกี้ มีคนปั่นอยู่ตรงแขวนคอ ผมจะเฟดไปแล้วกัน เผื่อได้ตี ผมเอาแหวนแดงมาด้วย อืม ไปไหนละ เอา ทำไมผิดทาง โอ้คนนี้มีม้า เฮ้ยใครถอนเสาข้างหลัง เราแขวนเสานี้เพื่อน ไปไหนละไปไหนละ นี่ไงจุติร้อยคนนี้ไง โดนทีหนึ่งปะ วิ่งใกล้ชิดขนาดนี้ก็ต้องโดนแล้วทีหนึ่ง เอ้ยพัทยาเข้าไม้ ผมฟังไม่ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะขออภัยจริง เข้านี่ โหมาเล่นนี้เยส เอาได้ครับ ผมไม่ผมไม่ไม่พังนะ เฮ้ย เอา โอ้โหเล่นลินตานี้ ผมฟันไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เสียงมันใกล้อ่ะแต่ว่าผมผมแต่ว่ามันอยู่ไกลไง ผมฟังแบบยังแยกเสียงไม่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ มันอยู่ที่หูฟังเลยแหละแต่ผมเป็นหูฟังแบบกากๆนะ เครื่องเดิม ฟันได้เยอะอยู่นะ เราต้องซ้ำบ้างก็ดีนะถ้าเจอแบบเล่นเป็นๆอ่ะ มีคนไปช่วยละ โอ้ปั่นไวมาก ผมตีเขาเลยนะเฮ้ยไม่โดน ชัดมาก เอาตรงนี้ชัดมากผมได้ยิน เขาน่าจะมีแทงหลังปะ ไม่มี ก็เปิร์กอะไรมาเนี่ย มีคนรอช่วยแน่นอนผมว่า เขาเสียไม้บ้านฟ้าไปแล้ว ผมดูเครื่องนั่นไงมีตรงนี้คนหนึ่ง นะมีเห็นไหมผมบอกแล้วมันมีคนมาช่วยละ โดดไปโดดกลับนะ เราเราจะรอ skill นะครับ แต่ยาก เฮ้ยโอ้โหอันนี้ผมอันนี้ผมมั่วทรง อืมได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้คือผมชอบหมุนหมุนจอเวลาแบบเขาจะตายยากอะไรเงี้ย แบบหมุนหมุนหลอกเขาว่าเราจะตีอะไรเงี้ยแต่ผมก็ตีไม่โดน เริ่มมั่วทรง ให้เขาชี้หน้าผมเลยวะ ว่าจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่าผมเพิ่งเล่นไม่กี่ตาเองอะ ตอนนี้ตาที่สาม เขาเดินอ่ะเขาเดิน มีคนปั่นอยู่ข้างบนอ่ะไม่รู้ทันป่ะ นั่นไง ลงมาสองคนด้วย มีคนรอพับไม้แน่เลยผมว่า อุ้มเลย ไม่รู้มีเปล่ามาละ มาแล้วต้องมีคนเพราะว่าเมื่อกี้เขาเดินอยู่ใกล้ๆอ่ะ เข้าบ้านฟ้าปะ ไม่ใช่ น่าอยู่แถวนี้แหละผมว่า คนนึงไปฮิวอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูเครื่องนู้น ไม่มีต้องไปช่วยกันละ เฟดเลยแต่ไม่รู้จะถึงป่ะ อืม ที่แรกผมนึกว่าเขาอยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้เพราะว่านกมันขึ้นแต่ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขาที่อยู่ข้างล่าง ชิบหายละอุ้ยเนี่ย ผมไม่ได้หมุนดูว่าตรงนี้มีเสา ทันปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้หมุนดูเมื่อกี้ ไวอยู่นะตอนนี้ แต่เขาก็สึกผมว่าเขาก็ปั่นไฟได้อยู่นะ เร็วอยู่ แต่แต่คนแรกผมผมไล่เขาไวไง โอ้โหปั่นกันเครื่องนี้ปั่นกันยับยับ ปั่นกันยับยับ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ ได้ยินเสียงร้อง ย่อแล้วอ่ะไม่ไม่เล่นเลยอ่ะคนเนี้ย ผมตีนอนไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้คนหนึ่งไปไหนวะ ผมหาก่อนแล้วกัน แต่ผมว่าน่าจะเนียนแล้วคนเนี้ยเขาน่าจะน่าจะรอรอลงหลุมละ คงจะต้องอุ้มแล้วล่ะ เพราะว่าเขาแอบอ่ะผมไม่รู้เขาแอบตรงไหนด้วย คือล่าสุดเนี่ยเขาวิ่งไปไหนวะ ก็อยู่แถวนี้นะล่าสุดอะ ไม่ช่วยไม่อะไรเลย รอลงหลุมอย่างเดียวแล้วล่ะคนนี้ เหมือนได้ยินเสียงหลุม โอ้โหคนเรา <laughs> ว่าแล้ว แสดงว่าเขาหลบอยู่ตรงนี้นานแล้วนะผมว่าเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคือเขาวิ่งมาตรงนี้พักหนึ่งแล้วตอนที่ผมไล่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 เพื่อนเขาอะ เออแล้วผมว่านกมันขึ้นก็คือเขาเนี่ยแหละ เออรอด โอเคครับแต่แต่ก็ถือว่าเราเราเล่นเราเล่นเล่นได้อยู่นะ อันนี้ผมเล่นตาที่สองตาที่สามเนี่ยประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าผมผมเพิ่งซื้อมาเล่นด้วยไงดู perk ผมยังไม่ค่อยครบเลย เขา perk ยกล้อมาด้วยว่ะจุติร้อย เอาละครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมว่าต้องผู้ชมที่ชอบกันนะครับผมสำหรับผมที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยจริงนะครับผมถ้าใครดูแล้วอึดอัดแบบว่าเอ้ยพี่เล่นไม่ค่อยเก่งเลยเอามาลงอะไรเงี้ยคือผมก็แค่อยากเอาคลิปมาลงอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคก็เป็นว่าถ้าคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย